ดึกๆครูพลอยชอบทำสิ่งนี้ค่ะ นั่นก็คือตรวจการพูดการออกเสียงของนักเรียนในคลับนะคะ เนื่องจากว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันเป็นช่วงที่เงียบ เราไม่ได้ยินเสียงรบกวนจากรถจากผู้คนนะคะพลอยจะได้ยินเสียงเรียนชัดๆพลอยใส่หูฟังเข้าไปด้วย จะได้ยินนักเรียนออกเสียงแบบทุกมิตินะคะ เพื่อที่ว่าพลอยจะได้มอบคำแนะนำที่ตรงประเด็น ให้นักเรียนสามารถพัฒนาการออกเสียงของตัวเองได้เลย บางทีเราออกเสียงไม่ชัดนะ เราสื่อสารไม่ได้นะคะ มันทำให้การสื่อสารสับสนงุนงง ดังนั้นนะพลอยไม่อยากให้ปัญหานี้เกิดขึ้นกับใครทั้งนั้นพลอยก็เลยตั้งใจเวลาที่จะตรวจเสียงของนักเรียนในคลับแต่ละคน สิ่งที่พลอยทำก็คือ ตอนแรกพลอยจะฟังก่อนเนาะหลายๆรอบเลย แล้วพลอยก็จะจดคำแนะนำนะคะ ที่นักเรียนสามารถพัฒนาต่อได้เลยเรื่องของการออกเสียง และหลายคนก็จะได้เรื่องของการใช้ประโยค เพราะว่าหลายคน advance แล้วนะคะพลอยก็ให้คำแนะนำตามระดับการเรียนของนักเรียนได้เลย และพอได้คำแนะนำแล้วใช่ไหมพลอยก็จะไปหาตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ให้กับนักเรียนได้ฝึกการออกเสียงเสียงใหม่ๆ สร้างกล้ามเนื้อใหม่ๆ ให้นักเรียนมีความเข้าใจอย่างชัดเจนนะคะ และพลอยก็จะพิมพ์เป็นคอมเมนต์ใต้ภารกิจของนักเรียนที่นักเรียนส่งมาแต่ละคน เพื่อที่ว่าตอนเช้าๆ เมื่อแสงมาแล้วค่ะพลอยจะได้อัดวิดีโอให้กับนักเรียนขยับปากลิ้นฟันตามพลอยได้เลยค่ะ และนี่ก็คือกิจวัตรประจำวันที่พลอยทำตอนกลางคืนนะคะ